ริมริมริมทะเลเลยค่ะ ขึ้นโดยธรรมชาติกอใหญ่มาก เป็นแคนตัสหรือหรือว่านหางจระเข้สักอย่างหนึ่งสายสายสายพันธุ์ไหนไม่แน่ใจ แต่ว่าวันนี้ให้ชมความงามของของดอกของเขา ขึ้นริม ริมทะเลขึ้นตามตามแนวป่าของ ของต้น กฐินนรงค์ กฐินนรงค์ทะเล โอ้สวยงามมากค่ะ เตาย่างบาร์บีคิว ริมชายหาด ที่นี่นะคะเวลาไปเที่ยวตาม ตาม ตามริมทะเลริมชายหาดก็จะมีเตาย่างบาร์บีคิว ก็ไปปิกนิกได้เลยฟรีค่ะ มีความสะดวก คนที่นี่จะนิยม นิยมไปปิกนิกกันในวันหยุด บริเวณนี้ก็ อ่าริมริม ชายชายหาด Warillabeach ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียบรรยากาศสุดยอดเลยนะคะ แล้วก็มีอีกซุ้มหนึ่งสำหรับนั่งกิน บาร์บีคิวที่เราย่างเสร็จ ย่างเสร็จแล้วก็เอาออกไปกิน คนใหม่ก็เข้ามาก็ย่างต่ อย่างเสร็จแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อย ภาพมุมสูง ธรรมชาติคืนความสุข ให้มนุษย์ <laughs> โดยแท้จริง